สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราของเราวันนี้มาถึงตอนที่ สิบห้า ค่ะ ว่านขันหมากตอนนี้เราค่อนข้างตื่นเต้น เพราะเป็นอะไรที่มีข้อมูลแล้วก็เป็น เป็นว่านที่รู้ว่าเป็นต้นไหน ก็เลยต้องเตรียมข้อมูลมากหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นว่านที่จุดประกายเรื่องของการเล่นว่าน แล้วก็การสะสมสมุนไพรต้นแรกๆของที่ร้านเราเลยนะคะ ด้วยความมหัศจรรย์ของเขานะคะ ต้นนี้ก็คือต้นว่านขันหมากค่ะ ในตำราของอาจารย์ชิดวัฒนะ ปี สองสี่เจ็ดสาม ได้พูดถึงว่านตัวนี้ไว้ว่า ว่านขดขันหมาก ต้นเหมือนต้นจำปา รากเป็นสามแง่ง ดอกเหมือนดอกบอน ลูกเหมือนแตงกวา ถ้าได้กินเหมือนกายสิทธิ์ ตั้งแต่อ่านหนังสือว่านมานะคะ เราก็ไม่เคยเห็นเขาใช้คำว่ากายสิทธิ์ ทีนี้กายสิทธิ์แปลว่าอะไร ถือว่าเป็นคำที่มหัศจรรย์ แล้วก็เป็นคำที่เราจะไม่ได้เห็นใช้กันบ่อยนักนะคะ กายสิทธิ์ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ พูดถึงคำนี้ว่า แปลว่ามีฤทธิเดชต่างๆอยู่ในตัว แล้วก็ในภาษาอังกฤษก็ใช้คำเทียบเคียงเช่นคำว่า magic หรือคำว่า supernatural ก็คือเหนือธรรมชาตินะคะ ซึ่งก็เป็นการแปลที่เทียบเคียง เพราะว่าคำว่ากายสิทธิ์นะมันก็จะมีความหมายที่ค่อนข้างลึกซึ้ง ทีนี้ด้วยความที่ที่ร้านต้นใหญ่ก็ขายหมดไปแล้วนะคะ ก็เหลือต้นเล็กพอได้เป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ อันนี้คือว่านขันหมากนะคะ ว่านขันหมากเนี่ยพบมากตามป่าชายป่าดงดิบทุกทุกป่านะคะ จะว่าพบมากไหมมันก็ไม่มากหรอก อาจจะมีขึ้นเป็นกลุ่มบ้าง หรืออาจจะขึ้นเดี่ยวๆต้นเดียว ถ้าได้มีโอกาสไปเที่ยวตามป่าดงดิบ ก็อย่าลืมสังเกต แต่ว่าด้วยความที่เป็นต้นเล็ก อาจจะสังเกตเขาได้ไม่ชัดนัก เดี๋ยวดูรูปประกอบในลำดับต่อไปแล้วกันนะคะ อ่ะ ตำรานี้ว่าไว้อย่างนี้เนาะ ต้นเหมือนต้นจำปา รากเป็นสามแง่งดอกเหมือนดอกบอน ก็คือจริงๆเขาเป็นกลุ่มอโกนิมาค่ะ เป็นพืชกลุ่มอโกนิมา เพราะฉะนั้นพืชกลุ่มเนี้ยก็จะมีดอกที่ลักษณะคล้ายๆดอกบอน หรือว่าใครเคยปลูกต้นเดหลีดอกก็จะประมาณนั้น ลูกเหมือนแตงกวา ถ้าได้กินเหมือนกายสิทธิ์ แสดงว่าว่านตัวนี้เขาก็จะกินลูกกัน เอามาดูตำราเล่มที่สองนะคะ ตำราหลวงประภัสสรรพกรพูดถึงว่านตัวนี้ไว้ว่าอย่างไร ว่านขันหมาก อันนี้ลอกกันมาเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ว่านขันหมากต้นเหมือนจำปา รากเป็นสามแง่งดอกเหมือนดอกบอน ลูก เหมือนแตงกวา ถ้าได้กินเป็นกายสิทธิ์ อ่ะ เรามาดูตำราดูว่านและพระเครื่องพระบรมธาตุกัน พูดถึงว่านขันหมากว่าอย่างไร มีลักษณะเหมือนต้นจำปา รากเป็นสามแง่งดอกเหมือนบอน มีผลเหมือนแตงกวา ถ้าผู้ใดพบแล้วให้กินเป็นกายสิทธิ์ จะไม่แก่เป็นหนุ่ม ผมไม่งอกอยู่คงอาวุธทั้งปวง เดินเร็วไม่รู้จักเมื่อย อายุยืนฟันไม่หัก เนื้อหนังไม่เหี่ยวย่น มีกำลังมาก นี่แหละค่ะ นี่แหละคือความน่าสนใจของเขา คือเขานอกจากจะเป็นว่านมงคลแล้วก็ยังมีสรรพคุณในทางสมุนไพรที่เป็นอัศจรรย์ด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูตำราเล่มต่อไป ตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นหาวิธีได้พูดถึงว่านขันหมากเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง คำบรรยายเหมือนกันกับตำราพระธาตุนะคะ ตำราการดูพระธาตุ แต่อันนี้เพิ่มตรงที่ว่าถ้าผู้ใดพบเห็นแล้วเอามาปลูกไว้กิน เป็นผลกายสิทธิ์ จริงๆอยากจะบอกนิดนึงนะคะว่า ปลูกแล้วจะได้กินเนี่ยต่อเมื่อเราไปถอนต้นที่ลูกเขากำลังจะสุก เท่านั้นแหละ หรือสุกแล้วแหละ แล้วเอามาปลูกถึงจะมีโอกาส แต่ถามว่าปลูกเอามาปลูกแล้วค่อยๆทยอยกินดีไหมดีมาก เพราะว่าว่าผลของว่านขันหมากเนี่ยเขาจะ ถ้าสมมติว่าเราเด็ดออกมาจากต้นน่ะเนาะเขาจะเขาจะมีสภาพนุ่มนิ่มที่ทำให้ร่างกายเราย่อยย่อยได้ง่ายเนี่ย อยู่ประมาณ สามถึงห้า วัน หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มเริ่มแห้งลงแห้งลง แล้วก็ทำให้การย่อยยากขึ้น แล้วถ้าคนไหนที่ระบบการย่อยไม่ดีอยู่แล้ว เวลาถ่ายอ่ะก็จะถ่ายออกมาเป็นลูกเลย นี่คือปัญหา แล้วที่สำคัญคือลูกว่านขันหมากเนี่ยต้องกลืนอย่างเดียวนะคะ ห้ามเคี้ยว เพราะว่ามีสารที่ชื่อว่าแคลเซียมออกซาเลตที่เป็นสารตัวเดียวที่มีอยู่ในบอนหรือในเพชรสังฆาต ซึ่งจะเป็นเหมือนกับผึกเล็กๆที่แหลมแหลมคมอะค่ะ จะทำให้เกิดอาการคันคออย่างรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นผลของลูกขันหมากเนี่ยต้องกลืนเลย คือกลืนเหมือนเวลาที่เรายืนกลืนยาพาราค่ะ คือกินกลืนแบบนั้นเลย กลืนเหมือนเรากลืนยาเม็ดน่ะ ห้ามเคี้ยวเด็ดขาด ห้ามเคี้ยวเด็ดขาดในกรณีผลสุกนะคะ กรณีเดียวที่จะเคี้ยวได้ก็คือต้องดองน้ำผึ้งเท่านั้น ดองน้ำผึ้งหรือว่าบางคนดองแบบเป็นน้ำส้มสายชูที่ออกรสเปรี้ยวเนี่ย สักสามเดือนถึงหกเดือนโอเคอันนั้นเคี้ยวได้ทั้งผลทั้งเมล็ด แต่ถ้าเป็นผลสุกห้ามเคี้ยวเด็ดขาดนะคะขอย้ำห้ามเคี้ยวเด็ดขาดให้กลืนไปเลย แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราเด็ดมาเนี่ยพอ เอาวางทิ้งไว้เนี่ยหลายๆวันเข้ามันจะเริ่มแห้งแล้วก็อาจจะถ่ายคืนออกมาทั้งลูกโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ย่อยหรือดูดซึมไปเลยนั่นก็คือปัญหาอย่างหนึ่งแล้วอยากจะบอกว่าโอกาสที่จะเอาต้นเฉยๆอะค่ะ เอาต้นเนี่ยมาปลูกแล้วหวังจะให้ออกดอกออกผลเนี่ย ยากนัก หรือแทบเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยก็ยังยังได้นะคะที่จะได้กินผลเพราะว่า หนึ่งปลูกเป็นสิบปีก็จะไม่ติดดอกสองต่อให้ติดดอกก็ต้องใช้เวลายาวไปอีกสามปี ถึงจะได้ผลสุกที่พร้อมกินซึ่งช่วงเวลาเหล่านั้นน่ะมักจะทำให้เขาร่วงก่อนค่ะ ร่วงตั้งแต่ตอนออกดอกไปจนถึงการติดผลสามปีค่ะ แต่บางคนเนี่ยปลูก ปลูกกว่าจะออกดอกเนี่ยสิบปีบางคนยังไม่ออกเลยนะคะด้วยความที่เขาเป็นพืชที่อยู่ในป่าดงดิบเพราะฉะนั้นพอภูมิอากาศมันไม่เหมาะสมสำหรับการที่เขาจะออกดอกเขาก็จะไม่ออกเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะได้กินว่านขันผลของว่านขันหมากเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ยากมากถ้าเราลองเซิร์ชเข้าไปดูในคำว่า ว่านขันหมากนะคะไม่รู้เดี๋ยวนี้จะค้นเจอไหมก็จะมีตำนานเรื่องเล่าที่พูดถึงความยากในการที่จะไปพบเจอว่านขันหมากในป่าเพราะนั้นใครที่ได้กินก็จะถือว่าโชคดีมาก นะคะเพราะฉะนั้นการเอามาปลูกที่บ้านเนี่ยระหว่างจะได้กินน่ะต้องบอกว่า ไม่ง่ายเลยนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าสมัยนู้นเนี่ยสภาพบ้านช่องบ้านเรือนมันยังมีความเป็นป่ารกครึ้มรกทึบหรือเปล่ามันถึงได้ คล้ายกับธรรมชาติทำให้ว่านขันหมากออกดอกออกผลให้กินแต่ทุกวันเนี่ย <laughs> มันก็มีแต่บ้านจัดสรรหมู่บ้านที่แน่นขนาดไปด้วยผู้คนเนาะบรรยากาศของความเป็นป่าดงดิบอ่ะ มันไม่มีแล้วจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะเล่มนี้ก็ตั้งแต่ปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบกว่าที่พูดถึงแต่ละก็เป็นการอ้างอิงมาจากตำราเก่า แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีของเมื่อก่อนนั้น มันอาจจะเป็นไปได้ที่ปลูกได้เพราะว่าอาจจะเต็มไปด้วยป่า เอามาดูตำรากบินว่านของร้อยตรีสวิงท่านพูดไว้ว่าอย่างไร ว่านขันหมาก อันนี้ลอกมาจากตำราเล่มแรกนะคะ สรรพคุณถ้ารับประทานเป็นกายสิทธิ์อ่าโดยตำราเล่มต่อไปตำราคุณลักษณะและวิธีปลูกว่านของอาจารย์เลื่อน ท่านพูดถึงว่านขันหมากเอาไว้ว่า ใบคล้ายใบจำปาหรือจำปี รากออกมาเป็นสามแง่ง ดอกสีเหลืองมีปียาวคล้ายดอกบอนมีลูกคล้ายลูกตำลึง หรือลูกแตงกวา ประโยชน์ว่านนี้ถ้าใครสามารถหามาปลูกบำรุงเลี้ยงไว้ได้ ก็เหมือนผู้นั้นมีของวิเศษเป็นกายสิทธิ์เก็บไว้ เพราะเมื่อได้กินผลของว่านนี้เข้าไปเมื่อใดย่อมทรงคุณค่าในทางเกิดเสน่ห์ แก่ผู้พบเห็นและเป็นของกายสิทธิ์บันดาลให้ผู้กินทรงความเป็นหนุ่มสาวอยู่เรื่อยตลอดไปเหมือนเมื่อ ขณะก่อนกินว่านนี้ เข้าไปจักไม่รู้จักแก่อายุยืนฟันไม่หักผมไม่งอก เนื้อหนังเต่งตึงไม่เหี่ยวย่นมีพละกำลังมากมายอยู่คงอาวุธทั้งปวงเดินเหินคล่องแคล่วไม่รู้จักเมื่อยขบเลย เวลาปลูกให้เสกน้ำด้วยนะโมพุทธายะสามกบจบเสียก่อน จึงรดทุกครั้งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะ ถ่ายข้อมูลของทุกตำราเอาไว้ให้อ่านกันที่ท้ายคลิปนะคะ เรามาดูตำราเล่มต่อไปนะคะเป็นตำราร้อยแปดว่านมหัศจรรย์เล่มสองของท่านสอเปลี่ยนสีที่เราเอาตำรานี้มาอ้างอิงเพราะว่าท่านสอเปลี่ยนสีเนี่ยท่านเป็นพระที่ได้ชื่อว่า เป็นหมอยาสมุนไพรเพราะฉะนั้นว่านตัวไหนที่มีสรรพคุณเชิงสมุนไพรอะค่ะท่านก็น่าจะมีความเชี่ยวชาญในว่านตัวนั้นด้วยความที่ท่านก็ต้องมีเครือข่ายของท่านเนาะ ลักษณะใบคล้ายจำปีหรือใบจำปาแต่เล็กกว่ามีสีเขียวลำต้นส่วนที่อยู่บนดิน มีสีขาวเหลือบ ขาวเหลือบเนี่ย อันนี้รูปที่ท่านถ่ายมานะคะ ก็จะเหมือนเหมือนกันหรือคล้ายกันกับของเรา ส่วนเหนือดินก็คือขาวเหลือบตรงนี้ นี่นะคะ ลำต้นส่วนที่อยู่ใต้ดินและหินมีสีเหลืองคือว่านตัวเนี้ยเขาสามารถขึ้นได้ตามซอกหินนะ ลำต้นเป็นปล้องปล้องถี่เหมือนว่างว่านกวักทางลายแต่เรียวเล็กๆกว่า มีรากยึดติดก็คือเขาเป็นกลุ่มอโกนิมาเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น ข้อเป็นปล้อง แบบเดียวกัน กวักทางลายนี้ก็เป็นกลุ่มอโกนิมาเนาะ หรือติดกับดินและหินสามแฉกบ้างสี่แฉกบ้างเหมือนกับตีนไก่ นี่คือลักษณะของเขาก็คือจริงๆพอพอต้นเขาโน้มลงอะค่ะมันก็ขึ้นตามข้อมันก็เลยออกมาในลักษณะที่เหมือนกับ ตีนไก่อย่างที่ท่านบรรยายเนาะ ดอกออกเหมือนดอกบอนเล็กๆมีปลียาวดอกสีเหลือง อ่อนๆมีผลเหมือนลูกแตงตาหนูหรือลูกตำลึงเพิ่งออกลูกดิบสีเขียวสุกแล้วสีแดงมีถิ่นกำเนิด อยู่ตามเชิงเขาทั่วไปทุกภาคของประเทศไทยแต่ก็อยากจะบอกว่าทุกวันนี้น่าจะหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ด้วยความที่เขานานๆออกทีแล้วตอนเนี้ยแม้กระทั่งในป่าที่เราเคยไปเก็บออกมา ก็มีร่องรอยถูกแผ้วถางทำลายแล้วถูกคนบุกรุก เข้าไปจน ปีที่แล้วเราเราเกือบจะเก็บไม่ได้เลยอะ เก็บมาได้น้อยมากสรรพคุณว่านต้นนี้ผู้ใดสามารถหามาปลูกเลี้ยงไว้ให้รอดตายได้จนมีดอกออกผลสุกก็หมายความว่าคิดดู จริงๆอ่ะต้นของเขาอ่ะปลูกค่อนข้างง่ายมากนะคะวางไว้กับดินโดยที่ไม่ฝังเนี่ย ยังอยู่ได้เป็นอาทิตย์โดยที่ไม่ตายนะคะปัญหาก็คือทำยังไงจะติดดอกออกผลจนเก็บผลสุกกินได้เนี่ยเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ก็หมายความว่ามีของวิเศษกายสิทธิ์เป็นสมบัติไว้เหตุเพราะถ้าได้กินผลสุกแดงของว่านต้นนี้เข้าไปเมื่อใด ย่อมทรงคุณค่าในทางเกิดเสน่ห์แก่ผู้ที่พบเห็นท่านและเป็นกายสิทธิ์บันดาลให้ผู้ที่กินเข้าไปแล้วทรงความเป็นหนุ่มสาวอยู่ตลอดไป มองดูไม่แก่เหมือนเมื่อขณะก่อนกินผลว่านนี้เข้าไปกินเมื่ออายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ก็คงสภาพอยู่เหมือน ท่านอายุเท่านั้นดูไม่รู้จักแก่อายุยืนฟันไม่หักผมไม่งอกเนื้อหนังเต่งตึงไม่เหี่ยวย่นมีพละกำลังดีมาก อยู่ยงคงอาวุธทั้งปวงจะวิ่งจะเดินคล่องแคล่วไม่รู้จักเมื่อยขบวิธีกินควรนำผลสุกใส่ปากแล้วกลืนกับน้ำลงคอเลย อย่าเคี้ยวเพราะจะทำให้คันคอได้กินมากผลยิ่งดีวิเศษยิ่งขึ้นท่านว่าผู้ใดกินเข้าไปสามผลเป็นเดวิเศษ แน่แล้ว ถ้าได้กินมากกว่านั้นยิ่งดีมากขึ้น <laughs> ที่เหลือก็เป็นวิธีปลูก แล้วก็มีคำบรรยายไว้ว่าผู้เขียนได้พบว่านต้นนี้ใกล้กับปากถ้ำเขา ชุมดงอำเภอเมืองราชบุรีได้ผลต้นและผลกำลังสุกหลายต้น ในขณะที่ข้าพเจ้าฟันกำลังคลอนจะหลุดอยู่แล้วและปวดมากเกือบจะถอนทิ้งอยู่แล้วเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้ตัดสินใจกลืนลูก หำหามและสุกปนกันเข้าไปประมาณ หกถึงเจ็ด ลูกต่อมาปรากฏว่าฟันของข้าพเจ้ากลับแน่นขึ้นกลับใช้งานได้ดังเดิม ภายใน สี่ถึงห้า วันและปัจจุบันก็ยังดีอยู่แต่คลอนเล็กน้อยนั่นหมายความว่าสรรพคุณที่บรรพบุรุษได้บันทึกไว้เป็นมรดก ตกทอดให้ ไว้ถึงลูกหลานคนรุ่นเรานี้มีของวิเศษศักดิ์สิทธิ์สมจริงน่ามหัศจรรย์ยิ่งข้าพเจ้าจึงมั่นใจว่าตามภูเขาทั่วๆไป ในประเทศไทย มีว่านต้นนี้ขึ้นเหลืออยู่มากมายท่านผู้ใดสนใจจะไปหาว่านต้นนี้ให้ไปในหน้าหนาวตามเชิงเขา ตามซอกหินที่มีต้นไม้คุมโปร่งๆให้สังเกตว่า ถ้ามีลิงอาศัยอยู่จะมีว่านขันหมากนี้ขึ้นอยู่ ลิงชอบกินลูกว่านต้นนี้ เวลาสุกแล้วถ้าเห็นผลสีแดงๆเล็กๆมีต้นใบเหมือนข้าพเจ้ากล่าวมานี้รีบเก็บแล้วกลืนเข้าไปเถิดจะวิเศษมาก เมื่อเร็วๆนี้ข้าพเจ้าได้พบว่ามีที่เขาวังจังหวัดเพชรบุรีและภูเขาทั่วไปในจังหวัดราชบุรีกับที่เขาวงพระจันทร์จังหวัดเพชรบุรี คือท่าน <laughs> คือท่านอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอะค่ะ วัดอะไรลืมชื่อไปละ เพราะนั้นท่านก็เลยจะเจออยู่ที่นั่น คือที่ไหนที่มีป่าที่เป็นลักษณะป่าดงดิบมาค่ะมีทุกป่าแหละแต่ทุกวันเนี้ยทุกวันเนี้ยเราก็ไม่ยืนยันแล้วว่ามันจะยังคงเหลือไหม อ่าดูที่ท่านเก็บมาถ่ายรูป อ่ะเรามาดูที่เล่มสุดท้ายกันนะคะ ทั้งหมดที่ผ่านมานี้จะเป็นหนังสือว่านนะคะแต่ว่าเล่มเนี้ยจะเป็นสารานุกรมสมุนไพรก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรซึ่งแน่นอนว่านขันหมากมีสรรพคุณทางสมุนไพรก็จึงปรากฏอยู่ในเล่มนี้ด้วยเป็นสารานุกรมสมุนไพรเล่มที่ห้า สมุนไพรพื้นบ้านอีสานนะคะเล่มนี้ คือคนอีสาน จะเรียกว่านขันหมากว่าพรมตีนสูงนะคะเห็นไหมเป็นกลุ่มอโกนิมา หรือสวรรค์ชั้นแปดอุบลเรียกสวรรค์ชั้นแปดนะคะใครเป็นคนอุบลยกมือขึ้น ชัยภูมิเรียกขันหมากเขียว ตราดเรียกโหราถ้าเป็นโหรานี้ให้ระวังเลยนะคะให้มันถูกต้นนะเพราะว่าโหราส่วนใหญ่มีพิษ นะคะแต่ว่านขันหมากอะถึง จริงๆเขาก็คงจะมีพิษแหละเพราะว่าสมุนไพรทุกตัวที่สามารถรักษาโรคร้ายได้อะ จะต้องมีพิษแต่พิษมันจะไปฆ่าพิษเพราะโรคร้ายอะร่างกายมันจะเต็มไปด้วยพิษ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความพอดีเหมาะพอดีของมันแต่ ให้ยึดว่าเป็นต้นลักษณะนี้ลูกลักษณะลักษณะนี้แล้วกันเนาะเล่มเนี้ยจะเห็นจะเห็นลักษณะของใบของผลของเขาอะ ที่ ชัดเจน นะคะแต่ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าไปกินสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ นี่นี่ลักษณะผล นี่ลักษณะดอกที่ว่าเหมือนดอกบอนนะคะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะแคป หน้านี้ให้ดูเนาะอันนี้ผลสุกคือตั้งแต่เริ่มผลิดอก ผลเขียว อันนี้ผลเขียวใช่ไหมคะ จนถึงผลสุกเนี่ย ซึ่งจะเห็นว่าจริงๆเขาจะค่อยๆไล่สุกๆไม่พร้อมกัน เราจะเห็นว่ามีทั้งส้มมีทั้งแดงเนี่ย อันนี้คือใช้เวลาสามปีนะคะ สามปี อ่ะ มาดูซิว่าเขาบรรยายไว้ว่ายังไง เขาบรรยายว่าเป็นไม้พุ่ม ลำต้นตรง สูงได้ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ใบเดี่ยวเรียงสลับรูปไข่กลับหรือรูปรี ถึงรูปใบหอก กว้าง ห้าถึงสิบสาม เซนติเมตร ยาว สิบห้าถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ปลายใบเรียวแหลม ดอกช่อ แบบช่อเชิงรถมีกาบกาบหุ้มช่อดอก สีเขียวแกมเหลืองช่อดอกรูปทรงกระบอกสั้น ยาว หนึ่งจุดสี่ ถึง สองจุดห้า เซนติเมตร ดอกแยกเพศอยู่ในช่อเดียวกัน ผลสดรูปกระสวยออกเป็นช่อ เบียดกันแน่นสีเขียว เปลี่ยนเป็นสีเหลืองและแดง เมล็ดมีหนึ่งเมล็ดทรงรี อันนี้ยาพื้นบ้านอีสานใช้ทั้งต้น ต้มน้ำดื่มบำรุงกำหนัด ผลรับประทานสด เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ เดี๋ยวเราจะแคปหน้านี้ให้ดู เนี่ย อันนี้ผลที่กำลังเริ่มจะสุก อันนี้แค่ขนาดสีเหลืองมาเป็นสีแดงนี่ ก็ใช้เวลาหลายเดือนมากเลยนะคะ ทีนี้ถ้าใครที่ไม่สะดวกในการที่จะไปเดินหาในป่า เราพอมีเหลือแบ่งปันค่ะ ซึ่งมีจำนวนไม่มากแล้ว เราจะใช้วิธีแช่น้ำผึ้ง เพราะว่าอย่างที่เราบอกผลสดเก็บมาสามวันเขาก็จะแห้ง แล้วก็เวลากินเข้าไปทั้งผลเนี่ย ถ่ายออกมาก็จะออกมาเป็นอย่างนั้นที่พูดได้เนี่ย ก็เพราะว่าเป็นประสบการณ์โดยตรงของตัวเองมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เอามาแช่น้ำผึ้ง เพราะว่ามีพระหลายๆท่านที่ท่านสั่งเอาไปฉันเป็นโอสถเนี่ยนะคะ ท่านก็แนะนำเอาไว้ว่าให้แช่น้ำผึ้งนี่เป็นการแช่น้ำผึ้งเพียวๆนะคะ ไม่ไม่ใช่น้ำผึ้งปนน้ำ เพราะถ้าน้ำผึ้งแล้วก็เติมน้ำลงไปเนี่ย มันจะกลายเป็นน้ำส้ม อันนั้นก็จะมีรสเปรี้ยว แต่ของเราเนี่ยคือเอาแช่น้ำผึ้งสดๆ การแช่น้ำผึ้งคือเพื่อคง หนึ่งคือคงสภาพ ให้ความสดของเขายังอยู่ สอง ฆ่าพิษ แช่นาน สามถึงหก เดือนเนี่ย พิษของเขาที่คันเนี่ยจะหมดสิ้นไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้สามารถเคี้ยวได้ทั้งเมล็ดเลย จะมันๆเหมือนกับเวลาที่เรากินถั่ว ซึ่งบางคนก็ชอบรสชาตินี้นะคะ แต่ตัวเองเฉยๆ ไม่ได้ ไม่ได้ชอบอะไร แต่ว่าก็เอาประโยชน์ของเขานะคะ ถ้าเป็นโดยส่วนตัวเนี่ย จะ ตัวเองจะกินวันละหนึ่งเม็ดตอนเย็นเคี้ยวกินนะนะคะ เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพราะร่างกายเราจะผลิตโกรทฮอร์โมน มันก็จะไปชนกันกับโอสถสารของยาตัวนี้ที่จะออกมาเพื่อรักษา ถ้าจะกินบำรุงกำลังให้กินตอนเช้า และพระท่านว่าถ้าจะกินให้เป็นคงกระพันให้กินตอนเที่ยง ท่าน <laughs> คือมันจะมีเวลากินเหมือนนาฬิกาชีวิตเลยเนาะ แล้วก็ถามว่าประสบการณ์ในการรักษามีอะไรบ้างมากมายค่ะ คือแฟนนี่กินเพราะว่าเขาเป็นเส้นเลือดสมองแตก แล้วก็แขนขาซีกขวา ใช้การไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็กลับมาเดินเหินได้จนเกือบเป็นปกติแล้ว แต่มันก็ร่วมกับการทำกายภาพนะคะ แล้วก็การพบแพทย์ แต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดแน่นอนก็คือความปวดทรมานจากการที่ถูกดัดร่างกาย เพราะว่าแขนขามันติดนะคะ เขา หายปวดภายในหลังจากที่กินประมาณเดือนกว่า ก็เริ่มหายปวดเลย แล้วเขาก็กินอยู่ประมาณหนึ่งปี ผลที่ได้ก็คือ มีคนทักเขาว่าเราได้แฟนเด็กทั้งที่แฟนอายุมากกว่าเราห้าปี ส่วนเราไม่ได้เรื่องความไม่แก่นะ เราก็รู้สึกว่าเราก็ยังแก่แหละ แต่ว่าความแข็งแรงในการเดินเหินน่ะ เอาเป็นว่าเราสามารถขึ้นตึกสามชั้นได้โดยที่เราไม่ได้เหนื่อยหอบหรือหยุดพัก หรือเราจะแข็งแรงเอง อันนั้นเราก็ไม่รู้ แต่เราก็ควรจะให้เครดิต เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ ใครที่เคยกินลองคอมเมนต์มาแล้วกันค่ะ ว่ามีความมหัศจรรย์อะไรที่เกิดขึ้นบ้าง จริงๆอ่ะมีเยอะมาก ชนิดที่ เป็นว่านตัวหนึ่งที่เรามักจะบอกกับบรรดาครูบาอาจารย์เป็นพระหมอหรืออะไรที่ จะบอกท่านว่าถ้าสมมติว่าลำบากในการหาสูตรตำรับยาต่างๆ ซึ่งตัวยามันใช้หลายตัวแล้วก็หายากเหลือเกินเนี่ย ลองให้ผู้ป่วยกินว่านขันหมากดูนะคะ อาจจะได้ผลก็ได้นะคะ เพราะเราก็มีประสบการณ์มากมายจากผู้ที่เคยใช้ แต่ว่า ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเอาเองค่ะ เราไม่อยากพูด ถึง มากนักก็เอาเป็นว่าใครที่รู้อยู่แล้ว ใครที่รู้สรรพคุณอยู่แล้ว พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้บอกกล่าวบอกเล่า ปู่ย่าตายายได้บอกเล่าถึงสรรพคุณอันมหัศจรรย์ของว่านตัวนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ไม่สะดวกที่จะไปเดินป่าดงดิบ ด้วยตัวเอง ก็สั่งเข้ามาได้นะคะ ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่เราจำหน่ายแล้วล่ะ ก็คือหมดแล้วหมดเลย ก็คงไม่เข้าไปหาอีกแล้ว เพราะว่า เท่าที่รู้ก็คือ มันมีร่องรอยการบุกรุกถางป่า ตามชายป่านะคะ ไม่ได้ว่าเข้าไปลึก ก็อยู่ตามชายชายป่าเนี่ยแหละ ก็ก็เป็นธรรมดาเนาะ คือป่ามันก็ค่อยๆกลายเป็นเมืองไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็ เป็นไปตาม วันเวลาและความเจริญที่เข้าไปถึงตรงไหนป่าก็หายไป เดี๋ยวเราก็จะถ่าย ถ่ายรูปทั้งหมดนะคะ เพื่อไปประกอบการศึกษา เอาไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมเรากันมาโดยตลอด แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชม ในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ้อ ลืมบอกราคาบอกนิดนึงเนาะ จะได้ประกอบการตัดสินใจขวดนี้จะมีทั้งหมด หกสิบ กว่าเม็ดนะคะ หกสิบ กว่าเม็ด ประมาณ หกสิบห้า เม็ด ขายในราคา หกร้อยห้าสิบ บาท ฟรีส่ง อี เอ็ม เอส ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่จะปรากฏที่ข้างล่างของคลิปนี้ อย่างที่ในตำรานะคะ เริ่มต้นก็คือกิน สาม เม็ด แต่บางตำราก็บอกว่ากิน เก้า เม็ดเป็นอย่างน้อยติดกันหรือไม่ติดกันก็ได้ แต่แม้กระทั่งได้กินสักหนึ่งเม็ดเราว่าก็วิเศษแล้วแหละ นะ ก็ลองดู มันมีไม่กี่ตัวหรอกค่ะที่จะได้ชื่อว่าว่านกายสิทธิ์ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ